สวัสดีครับท่านผู้ชม โอ้โห ดูปลานะครับ ปลาตะเพียนตัวใหญ่ ใหญ่มากนะครับ น่าจะเป็นนางพญา นอกนั้นก็ตัวเล็กๆ โอ้โห น่าจะไซส์โลนะ น่าจะออกมาจากสระใหญ่นะครับ ชมปลานะครับ โอ้โห ปลาตัวใหญ่นะครับ มาโชว์แล้ววันนี้ นู่นครับ เจอแล้ว ปลาตะเพียนครับ ลอยเต็มเลย มีตัวใหญ่ไซส์โลด้วย ปลาตะเพียนตัวใหญ่จะโชว์ไหม นี่โชว์แล้วครับ โชว์แล้ว ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ